อยของเรานะคุณครูธีรวัฒน์สุพรนะคะอ่าผู้ฝึกซ้อมทั้งสี่ท่านที่ ด้วยกันเลยนะคะนะการแสดงถึงวันนี้จัดเต็มมากมาในชื่อชุดการแสดงว่าแรงรักพระอภัยมณีนะคะอ่าจะเป็นยังไงขอเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องก่อนแล้วชั้นป .สี่ นะคะ แหมนักเรียนลูกคุณครูจัดกล้องก่อนนะคะ ใจเย็นๆการแสดงยังไม่เริ่มนะคะนะเป็นการแสดงของป .สี่ นะแรงรักพระอภัยมณีเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ย้อนความจำใจ พระอภัยมณีต้องเลือกให้บุญพลาได้คู่นางเงือกบ่เลือกหนทางเคียงเจ้าอยากไง ผีเสื้อสมุทรน้องลาเจ้าแปลงเป็นคนคือใจจังใด มาตัวหักอายทำในทำไงสิขอปันใจให้นางเงือกน้อย
น้ำตาพังย้อยไอายถิ่มลูกน้อยกับเมียน้องพี่ถึงเฮาอยู่กินกันมานานปี แต่มามื้อนี้สายแดนขาดจอยน้องเป็นนางยักษ์อายเลยบ่ฮักมันเจ็บบ่อยๆถ้ามาตังสิ่งที่อายอายปล่อยความฝันลอยเมื่ออายจากนี้ อภัยมณี สิขอบอกทางกับเจ้า ที่เสื้อสมุทร อย่าได้เศร้าสิขอเขียนเงาพระอภัยมณี สิบ่ทิ้งบ่ปาสิหาบ่ลาจากใจที่มีเมื่อของที่อายจนชั่วชีวิตฮักอายอีหลี คนไทย ของน้อง
มาแล้วนะคะ พระอภัยมณีท่านเต้นได้นะคะเต้นหน่อยลูกพระอภัยมณีนะ ชื่อเล่นชื่ออะไรเนาะคนหล่อ ไอติมไอติมโยกหน่อยลูกอ่าฟ้าฤาษีทั้งสองท่านโยกหน่อยครับอ่า เต้นได้เลยนะ คุณภรรยาผีเสื้อสมุทรเอ่ยนะคะเต้นเลยลูกนะ
ผีเสื้อสมุทรเจ้าตัวใจอายย้อนแอบแปลงกายร่างมาเป็นคน อยู่กินกันมาตั้งดนแต่สุดจะทนเพราะเจ้าเป็นยากมานสุดท้ายอ้ายหนีจากถ้ำที่เจ้ากักขังไว้มาเนิ่นนานมาอยู่เกาะแก้วพิสดารตัวเจ้าสังหารเพราะพาเงือกหนีไป จึงไม่ฤาษีคอยช่วยด้วยมนตราล้างสวยที่เกาะเขาแดนไกลที่เสือสมุทรขึ้นมาไม่ไหวจึงต้องตรอมใจไม่เป็นอันกินใจแด่ดินโอ้ยดินตายคือว่าใจแด่ดินโอ้ยดินตายคือว่าขอโทษเด้อน้องลาที่บ่เหลือห่วงทางหวังห่วงต่างกับนางเงือกคนดีเป็นผู้บารมีมอมพานางเงือกเจ้าให้เมียเขาได้วางก้อยคนดีให้เมียเขาได้วางก้อยคนดียามอ่อนสามีผู้เคยคะนิ่งไก่จับปีใดป้อนใส่คนดีจับปีใดป้อนใส่คนดีจมลงสายน้ำที่กรอง ใจพายมาตรอมใจโอ้พายมาพายมาโอ้ยพายมา
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอายที่เสื้อสมุทรอกแตกสลายต้องตรอมใจตายไปเมืองอีหลี ส่วนนางเงือกสิขอเป็นเมียแทนอายพระอภัยมณีสิตุ้มลูกเต้าด้วยฮักที่มีตราบชั่วชีวิต พี่เสื้อสมุทรสิลาตายก่อนจะยังทำพร พระอภัย มณีเจ้า
ขอเสียงปรบมือให้การแสดงชุดนี้หน่อยของชั้นประถมศึกษาปีที่สิบขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านประธานในพิธีท่านผู้อำนวยการมอบรางวัลให้กับการแสดงชุดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณครูอภิชัยคุณครูดาวนีสุนทรสนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะคุณครูนลินดาจันทวงศ์นะคะ คุณครูนราวันคุณครูธีรวัฒน์นะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะชุดนี้จัดเต็มอ่ะชุดนี้ ทายสิใครเป็นพระอภัยมณีลูกน้องคนไหนเป็นพระอภัยมณี น้องไอติมใช่ไหมคนไหนเป็นนางยักษ์นะ โอ้น่าจะมีสองคนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนะ นางยักษ์ก็สวยอ่าพระอภัยมณีก็หล่อนะคะอ่าอ่ากดไลค์หน่อยลูกยิ้มหวานๆนะคะชุดสวยงามมากๆเลยนะคะได้รับการดูแลและอนุเคราะห์โดยนะคะคุณครูอภิชัยและคุณครูดามีสุนทรสนะคะท่านโหจัดชุดมาเต็มมากนะคะคุณแม่สวยงามมากนะคะอ้าวฝึกอีกนิดเก่งเลยลูกเยี่ยมยอดแล้ววันนี้นะคะค่อยๆลงลูกลงทีละคนเดี๋ยวตกบันไดนะคะอ่าอ้าวนะ ต่อไปเป็นการแสดงชุดที่เจ็ดแล้วนะเป็นของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเตรียมตัวเลยนะแสดงนะคะ เดินทางมากว่าครึ่งทางแล้วนะคะนะเหลืออีกประมาณครึ่งก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการแสดงอ่านะนักแสดงรับเชิญดูแลน้องหน่อยลูกน้องเต้นเก่งนะน้องเข้ามาใกล้ๆลูกนะ อ่าอนุบาลสองหรือสามคะเนี่ยน่ารักมากต้องมีรางวัลพิเศษให้หนุ่มน้อยคนนี้แล้วกล้าแสดงออก และเก่งมากอ่ะขอเสียงปรบมือให้การแสดงของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าก่อนแล้วนะ อ่าผู้ฝึกซ้อมคือคุณครูพัฒนภาคำลุนหรือครูแพทย์คนสวยของเรานะคะนะการแสดงชุดนี้มีชื่อว่า อ่าเป็นการเต้นประกอบเพลงเมาคีล่าสัตว์นะคะเขาจะไปล่าใครเดี๋ยวเราต้องดูอ้าวปรบมืออีกครั้งหนึ่งไม่งั้นเขาไม่เต้นอ่าป ห้า อ่านักแสดงพร้อมแล้วคนดูพร้อมแล้วรอเพลงสักครู่หนึ่งนะลูก ระวังตกเวทีนะหนุ่มน้อยลูกอ่านะคะ